ขอทักทายทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมฮานทีนะครับ กับเกม Super Genjin 2 นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Adventure นะครับ Action ผจญภัย บูล้างผลาญ <laughs> ชิงรักหักสวาทนะครับไม่ใช่ละ โอเค ที่ผม หยิบเกมนี้ขึ้นมาเล่นเนี่ยฮะมันเป็นต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นเกมเก่านะ เกมเรโทรนะครับ จากเครื่อง Super Famicom นะฮะ เหตุผลที่ผมหยิบขึ้นมาเล่นก็คือว่า เนี่ย คือมันกวนตีนน่ะ หน้าตาแบบกวนตีนกวนตีนนะมันไอ้เหม่งคนหนึ่งนะฮะ พอกดสตาร์ทเกมเข้ามาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ กดสตาร์ทเกมเข้ามานะครับ ก็จะเจอ หมวด2หมวดนะครับ คือ train กับเกมนะครับ แน่แหละครับ กู train อยู่แล้วครับ กูไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะ โอเคเราลองกันก่อนแล้วกัน ดูซิ โอเค เดินหน้าถอยหลังปกตินะครับ กดลงก็หมอบนะครับ กระโดด อันนี้กดหม่ง โอเค กดตัวนี้เป็นไร โอ้โอ้โอ้ โอ้ ขำ ดูหน้ามันดิครับ <laughs> โอ้ย ไอ้เหม่งไม่กวนตีนจริงๆ โอเค เขียนว่าอะไรเนี่ย อ๋อเขาบอกขอต้อนรับขอสู่เกมนี้นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ฝึกนะ เราฝึกกันในนี้นะฮะ ดูซิมันมีอะไรบ้าง เล่มนี้ล่ะ ดอกไม้ ดอกไม้ ผลไม้จะซ่อนอยู่ในดอกไม้สีชมพู นะครับ ดอกไม้สีส้มจะซ่อนเนื้อไว้ ซ่อนเนื้อเหรอ น่าเป็นสีเขียวเลย เมากันเลยทีเดียว <laughs> โอเค แล้วก็ดอกไม้สีเหลืองนะครับ จะทำให้คุณกระโดดได้สูงขึ้น เอาล่ะ ลองดู ยังไงวะ โอ๊ย ไอเหม่งเอ้ย หัวมึงใหญ่จัดอะ ยังไงก็โดนอะนี่ อ๋อ เมลอนซ่อนอยู่ในดอกไม้ ดอกไม้สีเหลือง ทำให้กระโดดสูงขึ้น สูงตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ ไหนดูดิ ดูทำไมดูหน้าดิครับ เห็นหน้า โอเค เนื้อ อย่างกับซุปเปอร์ไซย่า ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ดูหัวมัน อ๋อพอโขกก็จะเป็นไฟ แล้วข้างบนกูจะขึ้นไปเอาไงเนี่ย อ๋อ ได้ โอเค กดโขกหนึ่งทีนะครับ เอาล่ะ วิ่งแล้วครับ อ้าว หายเลย หายอะไรวะไหนอ่านดิ น้ำ อ๋อเมื่ออยู่ในน้ำจะทำให้พลังความโกรธหายไปนะครับพลังบ้านั่นเอง อ๋อเมื่อกี้นี่คือพลังบ้าเหรอวะ ไหนวะ อ๋อสามารถ อยู่เหนือน้ำได้นะครับอยู่ ถ้าหม่งเร็วยังไงอ๋ออย่างเงี้ยเหรอ ไหนวะ อ๋ออ๋อหม่งอ๋อกูเข้า เห็นตอนที่ผมเห็นว่าดูหน้ามัน กวนตีนกวนตีนดูมันเนี่ย โอเคไหนอันนี้มีอะไร Worm Book สมุดหนอน จะเปลี่ยนเป็นหนอนได้จากการโดนบทอะไรบทกูวะ เฮ้ยอย่าเอ้ย หนอน เป็นหนอน หนอนทำอะไรได้บ้างวะ ไหนดูดิ ดูท่า อย่างกับไมเคิลเฟล ตด หนอนเป็นหนอนตดได้ครับ อ้าวหายละ ไม่ได้อยู่ตลอดเนาะ ไหนดูซิอันนี้ทำอะไร เทสไลด์ ให้วิ่ง แล้วกดลงอ๋อ ให้กดวิ่งแล้วลงนะครับ ไหนเอ้ย <laughs> มันไม่สไลด์อ่ะ มันชน อ๋ออย่างงี้ <laughs> ดูหน้าไหม มันทำอะไร อ๋อให้ไต่กำแพง โดยการเอาหัวโขกกำแพง อ๋อพอหัวโขกกำแพงแล้วจะไต่กำแพงได้นะครับ อ๋ออย่างนี้ เสร็จกูละ อย่างกับล็อกแมน โอเค ฟูลี่บุ๊ก เนื้อสีน้ำตาลนะครับ จะทำให้เป็นไอหัวร้อน ไอหัวร้อนโขก ไหนวะโอ๊ย ลองดิ เปิดสายยาอีกแล้วกูชาลาเฮชาลาตลอดอ๋อไม่ตัวนี้เอง อ๋อปล่อยไฟได้ไอตัวนี้นะครับ อันนี้อะไร โจรนะครับ โจรถ้ากินเนื้อสีเขียวกูจะ ทำให้คุณ อ๋อจะทำให้ขว้างหน้าได้ เมื่อกด X นะครับ ขว้างหน้าหน้าอะไรวะ สีเขียวกูขอดูหน้าโจรมึงหน่อยดิหน้าโจรเป็นไงวะ <laughs> นี่หน้าโจรมึงเหรอ โอ้ดูมันย่องย่อง หนีตำรวจ ทำอะไรได้ อ๋อนี่ขว้างหน้า เฮ้ยแต่ตังรถว่ะ ท่านผู้ชมดูดิดูหน้ารถ อะไรเนี่ย อันเนี้ย บาเลน่า ไหนเนื้อสีชมพูนะครับ จะทำให้กระโดด สองชั้น double jump ไหนดูดิเป็นไงวะ ปัญหาคือมันจะเป็นตัวอะไรให้ผมดีกว่านะครับ ดูหน้ามัน มึงใส่ชุดบัลเล่โอ้ เข้าใจยังครับมันกวนตีนจริงๆไงเห็นไหมเนี่ยมันกวนตีนเนาะ โอ้กระโดดสองชั้นให้กูไปสิ เอา ไม่ให้กูไปอีก อุ๊ย อุตส่าห์โขก มองตรงผมขำท้องแข็งนะเนี่ยกับมันเนี่ย ตอนนี้ ถ้ากินไข่จะทำให้คุณบินได้กด B ทำให้บินได้จริงเหรอวะ มันบินได้ตรงไหนเนี่ยมันไม่ใช่ มันเป็นไก่เนี่ยดูดิ อ๋อบินได้ โอ้มันไม่นกเลยมันไก่เนี่ยดูไม่ใช่ไก่ธรรมดานะครับมันลูกเจี๊ยบชัดๆเนี่ยครับ <laughs> ดูแล้วคิ้วเข้มเนี่ยนะ คิ้วแบบพวก ยุค70น่ะ <laughs> คิ้วเข้มๆก็คือมันมองด้วยหางตา <laughs> กวนตีนกวนตีน โอเค เอาละเอา บินกูก็บินด้วยเอามา โอเค ทำอะไร เป็นสว่าน ให้เราเก็บพั่ว เราเก็บพั่ว เก็บพั่วโอ๊ย เก็บพั่วเอ้ย ไหนดูนี่ อ๋อโหตัวนี้เท่ตัวนี้เท่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเท่นะครับตัวนี้เฮ้ย ทำลายบล็อกได้โอเคแล้วไงต่อโอ้ยเดี๋ยวใจโอ้ยใจเย็นไอ้น้องโอ้โห ลงเร็วเกิน หายใจไม่ทัน โอเคลงไปนั่นแหละ ลงไป โอเค อ๋อทะลวงได้นะครับ โอ้เจ๋งจริง สนุกจริงครับเกมนี้เนี่ย นี่ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับนี่ยังแค่ training อย่างเดียวนะ <laughs> มันสนุกขนาดนี้ ตัวนี้เล่นไม่ได้ตัวนี้วิ่งไม่ได้นะครับ Tiny Book ถ้ากินขนม ทำให้เราจะส่งอะไรสักอย่างเลยนะครับ ตัวแค่นี้เนี่ยนะ ตัวอะไรเนี่ย ไหนทำอะไรได้วะอ๋อเสียงโอ้อ๋อมงอ๋อมงเสียง อ๋อมงปล่อยเสียงแล้วมง เอาใหม่ดิ อ๋อยืนบนเสียงได้ โอเคยืนบนเสียงสะท้อนได้ โอ้รีบวิ่ง ดูมันวิ่ง โอเค เดี๋ยวรออีกทีนึง ไป เอากลับมาด้วย ไม่ได้หรอก โอ้ย ต้องปล่อยเสียงสะท้อนนี่นะ จากหลักการฟิสิกส์ ทางนู้นยังโอ๊ยทางนี้ยังไม่ได้ไปโอ๊ยอะไรเนี่ย นี่ผมเก็บอะไรไปครับ What item โอเคมาต่อกันเลย ไม่รู้เมื่อกี้ผมดูไม่ทันจริงครับผมเก็บอะไรไป ช่างมันเถอะ ช่างมันแล้วกันนะช่างมันแล้วกันนะครับ โอเค เอาละ อ่ะโอ้โหเกาะได้ก็มันจะบอกเลยว่าผมจะไปยังไงอ่ะ อ๋อไปเอาไอ้หนูไปเลยไอ้หนุ่ม นี่อะไรอ่ะ Secret มีของบางอย่างซ่อนไว้นะครับ ให้เราค้นหามันให้ดีๆของบางอย่างนี่อะไรวะ อ๋อไอเนี่ยเหรอ อ๋ออัพนั่นเอง หมอมีอัพเพิ่มให้ตรงนี้ นี่อะไรแว่นตา ฟ็อกกบ ถ้าเราจะเป็นกบเราต้องใส่แว่นตา เยี่ย กบมึงเหรอเนี่ย <laughs> ทำอะไรได้วะใช้แส้ เอ้ย อ๋อนี่แส้อ๋อ เออ ทำงี้ได้ด้วย โอเค ปึ๊บ โอ้ย ยิมนาสติกกีฬาใหม่ <laughs> เลื่อนได้นะครับซ้ายขวา โอเค บาย เอาละ ปึ๊บ เก็บไม่ถึงกูลิ้นยาว อะไร อ๋อเก็บให้ครบ100หน้านะครับก็จะได้ ได้ชีวิตเพิ่มแล้วกันได้ชีวิตเพิ่มนี่อะไรเนี่ย อ๋อนี่เป็น checkpoint ให้เรา6นี่ โอเค เอาละ training ทั้งหมดแล้วไปกันได้ ไปไหนอะ อ๋อ เริ่มกันเลยนะครับ เมื่อกี้เพิ่งจบ <laughs> training เอาเลยเหรอ ตึ๊ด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  เอาละเอาแล้ว อะไรมันขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ยโอประสาท ยานอวกาศ มึงขึ้นมาอย่างนี้เหรอเนี่ย เอาละเอ้ยไม่เอาอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วคุณโอ้โห มาเอ้ยเดี๋ยวดิ โอ้โห ไม่ให้หายใจเลย เอาไป โอ้ยไม่เอา โดดได้โดดได้ สักหน่อยสักหน่อย นี่นะ เปลี่ยนร่าง นี่เป็นไงไอหัวร้อน โดนโดนโดน ในต้นมะพร้าวมีองุ่นนะครับ อุ๊ย หายเลยอ่ะ โหอะไรอ่ะ โหแย่ เสียเลย ไม่ตายด้วยไม่ตายด้วย โอ้ย โอ้โห มันอะไรเนี่ย เอ้ย อันนี้ดอกไม้สีเหลือง อ้าวมันมาอยู่บน ไม่เอา อ๋อกระโดดสูงใช่ไหม เออ เอาละครับ กันได้ละ โอ๊ยโอ๊ย โอ้หลอกให้ตกน้ำตกใจหมด โอ้ไม่เอา หม่งเลย อย่า กูไม่พลาดละมึง เอ้ย อ๋อ เอ้ยโอ้โห มันไม่อยู่นิ่งๆอะครับ เอาละไปไป โอ้ย เอ้ย โอ้ มีการหัวจิ้มดิน เมื่อกี้พลาดไปนะครับขอประทานอภัยจริงๆนะครับ <laughs> ขอจริง ข้องใจกับมันมากเลยครับ ได้ หัวมันคีบดินออกมา นอนจบด่านแล้วครับ คิคุวิงนะครับบอกว่า อะไรนะใครบังอาจเข้ามา ใครบังอาจเข้ามาในชายหาด ของตู ตูจะบอกให้ก็ตูนี่แหละครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เดี๋ยวยังไง คงได้เล่นกันยาวๆนะครับเกมนี้ สนุกมากจริงๆครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ กับด่านซีลากูน <laughs> ซีลากูนนะครับ โอเค วันนี้ ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม